สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวอินเดีย เงินบาทไทยใช้ชำระสินค้าในประเทศอินเดียได้หรือไม่ หลายคนคงจะรู้จักพ่อค้าอาหารอินเดียข้างทางที่เป็นคลิปไวรัลโด่งดังไปทั่วโลก ทำให้คนทั่วโลกมองอาหารข้างทางอินเดียไปในทางลบทั้งสกปรกไม่ถูกสุขอนามัยกินแล้วอาจถึงตายได้ จนทำให้รัฐบาลอินเดียต้องออกกฎหมายควบคุมความสะอาดและสุขอนามัย โดยมีบทลงโทษทั้งจำและปรับถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย มีคอนเทนต์ใช้เงินบาทไทยจ่ายค่าอาหารกับพ่อค้าอาหารอินเดียข้างทางที่เป็นคลิปไวรัล แต่เขาได้ปฏิเสธไม่รับเงินสกุลต่างประเทศขอเป็นเงินรูปีเท่านั้น แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาอาหารไปกินฟรีได้ ในเพจ เฟซบุ๊ก ชาวอินเดียก็มีชาวอินเดียได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นเงินบาทสามารถใช้กับร้านขายของที่ระลึกในประเทศอินเดียได้ แต่ร้านอาหารคงหายากที่จะรับเงินบาท ถึงแม้พ่อค้าคนนี้ความสะอาดและสุขอนามัยจะไม่มีแต่น้ำใจเขาก็มีล้นเปี่ยม ในเพจ เฟซบุ๊ก ชาวอินเดียก็มีชาวอินเดียได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวอินเดียท่านแรกครับ ผู้ชายคนนี้ต้องการซื้ออาหารแต่เขามีแค่เงินบาท เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าสกุลเงินนี้ใช้ไม่ได้ในประเทศอินเดีย ถ้าคุณไม่มีเงินรูปีก็ไม่เป็นไรเอาอาหารจากร้านฉันไปกินฟรีได้ไม่ต้องจ่ายเงินสุดยอดแห่งความมีน้ำใจ ท่านต่อไปครับ ขอทานคนเร่ร่อนนักบวชในประเทศอินเดียรับหมดทุกสกุลเงินบนโลกใบนี้ โดยเฉพาะเงินบาทที่ได้จากนักท่องเที่ยวไทยและผู้แสวงบุญชาวไทย โดยพวกเขาจะสะสมเอาไว้พอได้เยอะๆก็ไปแลกที่ธนาคาร ท่านต่อไปครับ มองอีกมุมหนึ่งการทำคอนเทนต์แบบนี้มันก็เหมือนเป็นการดูถูกนะ รู้ทั้งรู้ที่นี่ประเทศอินเดียต้องใช้เงินรูปีเท่านั้นแต่ก็ยังทำ ชื่นชมพ่อค้าที่มีน้ำใจให้อาหารไปกินฟรีโดยไม่รู้ว่ามันเป็นแค่คอนเทนต์ห่วยๆ ท่านต่อไปครับ ร้านขายของที่ระลึกในประเทศอินเดียก็รับเงินบาท เพราะทางร้านจะมีอัตราแลกเปลี่ยนให้ลูกค้าแต่อาจจะได้น้อยกว่าธนาคาร ส่วนร้านอาหารคงหายากที่จะรับเงินบาทยิ่งเป็นร้านข้างทางยิ่งไม่รับ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบัน สองจุดสี่แปด รูปีเท่ากับหนึ่งบาท ดังนั้น ยี่สิบ บาทก็ประมาณ สี่สิบเก้าจุดหกเก้า รูปีซึ่งมากกว่าราคาอาหาร พ่อค้าคงไม่อยากเสียเวลาไปแลกที่ธนาคารก็เลยไม่รับแต่ถ้ามากกว่านี้อาจจะรับก็ได้ ท่านต่อไปครับ สงสารพ่อค้าข้างทางที่ต้องเจอกับยูทูบเบอร์ห่วยๆแบบนี้ ก็รู้ว่าที่นี่คือประเทศอินเดียก็ต้องใช้เงินรูปีเท่านั้นทะลึ่งเอาเงินบาทมาจ่ายค่าอาหาร กรุณาเอาเซลล์สมองที่มีอันน้อยนิดไปคิดทำคอนเทนต์สร้างสรรค์จะดีกว่า ท่านต่อไปครับ เงินบาทใครไม่รับเอามาให้ฉันเพราะเอาไปแลกที่ธนาคารได้ราคาดี คิดว่าเงินบาทมีเสถียรภาพมากกว่าเงินรูปีเก็บเอาไว้นานยิ่งได้กำไร แถมสามารถใช้จ่ายกับบางร้านได้โดยไม่ต้องแลกเป็นรูปี ท่านต่อไปครับ ไม่สนจะเป็นยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์โด่งดังมาจากไหน แต่ถ้าทำกับฉันแบบนี้ฉันจะเอาอาหารปาใส่หน้าโดยจะไม่ลังเลแน่นอน ที่นี่ประเทศอินเดียต้องใช้เงินรูปีเท่านั้น เงินบาทเอาไปใช้ในประเทศไทยนะ ท่านต่อไปครับ ร้านอาหารที่ฉันทำงานในมุมไบก็รับเงินบาท บางครั้งก็ได้ทิปจากนักท่องเที่ยวไทยที่มาทานอาหารที่ร้านเป็นเงินบาท ยิ่งเป็นแบงค์ยี่สิบยิ่งชอบเพราะสามารถนำไปใช้ได้เลยไม่ต้องแลกเป็นรูปี จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แน่นอนถ้าเป็นร้านอาหารที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะๆ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวไทยก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในการใช้จ่าย แต่นี่เป็นร้านอาหารข้างทางทั้งปีคงมีนักท่องเที่ยวไทยไม่กี่คนเลยไม่อยากเสียเวลา ท่านต่อไปครับ ขอชื่นชมพ่อค้าที่ใจดีให้อาหารไปกินฟรีแต่ขอตำหนิยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ รู้ทั้งรู้เป็นร้านอาหารข้างทางสำหรับคนรากหญ้าท้องถิ่นจะเอาไปทำไมเงินบาท ถ้าเป็นร้านอาหารใหญ่โตมีนักท่องเที่ยวไทยเข้าตลอดก็พอจะเข้าใจได้ ท่านต่อไปครับ ร้านขายของที่ระลึกในนิวเดลีที่รับกรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวไทยก็สามารถจ่ายเป็นเงินบาทได้นะ แต่ร้านอาหารข้างทางแบบนี้คงไม่รับแน่นอน เพราะปีหนึ่งไม่รู้จะมีนักท่องเที่ยวไทยมาหรือเปล่า ท่านต่อไปครับ คอนเทนต์แบบนี้ไม่สร้างสรรค์ดูถูกคนจนโง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่ ถ้ายูทูบเบอร์เอาสมองอันน้อยนิดคิดสักนิดก็จะรู้ว่ามันไม่สมควรทำ อยู่อินเดียก็ต้องใช้เงินรูปีส่วนเงินบาทก็ไปใช้ในประเทศไทย ท่านต่อไปครับ แม้ความสะอาดและสุขอนามัยจะไม่มีแต่น้ำใจก็มีล้นเปี่ยมเรื่องนี้ต้องขอชื่นชม เคยไปเที่ยวประเทศไทยคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวอินเดีย ไม่ได้มีท่าทีรังเกียจเหมือนกับคนหลายประเทศที่เคยไป จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นอกจากเป็นมิตรคนไทยยังรักความสะอาดมากกว่าคนอินเดียไม่ทิ้งขยะมั่ว เคยไปเที่ยวประเทศไทยเหมือนกันเงินบาทที่เหลือกลับมาก็สามารถใช้ในอินเดียได้บางที่ แต่เงินรูปีไม่สามารถใช้ในประเทศไทยได้ ท่านต่อไปครับ ขอร้องยูทูบเบอร์อย่าทำคอนเทนต์แบบนี้นอกจากจะไม่ให้เกียรติพ่อค้าเงินรูปีและเงินบาทแล้ว ยังมีความผิดตามกฎหมายอีกด้วย เพราะการชำระหนี้ในประเทศอินเดียกฎหมายบังคับให้ใช้ได้เฉพาะเงินรูปีเท่านั้น ท่านต่อไปครับ วอนร้านอาหารและร้านขายของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวในประเทศอินเดีย ที่เห็นแก่ตัวรับเงินสกุลต่างประเทศให้หยุดซะ โปรดจงดูพ่อค้าอาหารข้างทางคนนี้เป็นตัวอย่างเป็นคนอินเดียต้องใช้เงินรูปีเท่านั้น ท่านต่อไปครับ มันก็มีร้านอาหารบางร้านที่รับกรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวไทยเท่านั้นที่รับเงินบาท เพราะเวลาเอาไปแลกเป็นรูปีที่ธนาคารพวกเขาเอาไปทีละเป็นแสน แต่นี่แค่ยี่สิบบาทใครจะเสียเวลาไปแลกเป็นฉันฉันก็ไม่รับ ท่านต่อไปครับ ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์นี้เป็นคนอินเดียหรือคนไทยที่พูดภาษาอินเดียได้ แต่ฉันคิดว่ามันไม่เหมาะสมที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ เพราะเป็นการไม่ให้เกียรติพ่อค้าเงินรูปีและประเทศอินเดีย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คิดเหมือนกันการทำคอนเทนต์แบบนี้หวังแค่ประโยชน์ส่วนตัวไม่สนใจว่ามันเหมาะสมถูกต้องหรือไม่ อยู่ในประเทศอินเดียก็ต้องใช้เงินรูปีจะมาใช้เงินบาทได้อย่างไร วอนทุกคนอย่าสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้ ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ดูโง่มาก ขนาดเด็กอนุบาลยังรู้ว่าในประเทศอินเดียก็ต้องใช้เงินรูปีเท่านั้น การทำคอนเทนต์แบบนี้เหมือนดูถูกเงินรูปีและเงินบาทไม่คุ้มค่ากับยอดวิวแน่นอน ท่านต่อไปครับ เคยเห็นเหมือนกันที่ร้านอาหารรับเงินสกุลต่างประเทศ เงินบาทก็มีในรัฐที่นักท่องเที่ยวไทยไปแสวงบุญเช่นรัฐพิหารและรัฐอุตตรประเทศ ร้านอาหารคงได้กำไรเพิ่มจากอัตราแลกเปลี่ยน ท่านต่อไปครับ ดีมากขอชื่นชมพ่อค้าที่ไม่รับเงินบาทแถมยังตอกหน้าคนซื้อด้วยการให้อาหารไปกินฟรีอีกด้วย ไม่ได้ดูถูกเงินบาทนะแต่ที่นี่ประเทศอินเดียต้องใช้เงินรูปีเท่านั้น อย่าทำคอนเทนต์แบบนี้เพราะมันดูไม่ฉลาด ท่านต่อไปครับ แน่นอนถ้าฉันเป็นพ่อค้าฉันก็จะไม่รับเหมือนกัน เพราะถ้าพ่อค้าทุกคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวกันแบบนี้กันทั้งประเทศ มันจะทำให้ค่าเงินรูปีอ่อนลงหนักมากกว่านี้จากหนึ่งรูปีเท่ากับหนึ่งบาทตอนนี้เหลือแค่ สองจุดสี่แปด รูปีเท่ากับหนึ่งบาท ทัศนคติของชาวอินเดียท่านสุดท้ายครับ คิดว่าถ้าพ่อค้ายอมรับเงินบาทแล้วคอนเทนต์นี้เป็นคลิปไวรัลไปถึงคนไทย เวลาที่พวกเขามาเที่ยวประเทศอินเดียก็จะไม่ยอมแลกเงินรูปี เพราะเงินบาทก็สามารถใช้ในประเทศอินเดียได้มันจะทำให้ประเทศอินเดียเสียหายนะ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอินเดีย ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ